โดนครับ วันนี้โดน ใสสวยครับตัวนี้ วันนี้ไม่โดนขิง ครับวันนี้ก็จะออกมาตีปลาช่อนอีกแล้วครับ เดี๋ยว ก็จะใช้เหยื่อ หลายเหยื่ออยู่นะ แล้วแต่หมาย แล้วแต่สีด้วย ฝนก็เพิ่งจะ หยุดตกครับ แล้วก็เดี๋ยว ไปดูกันครับว่า ปลาสตูลกับปลาหาดใหญ่ อันไหน จะกัดดีกว่ากัน ไปครับ ปลามันเห็นผมหรือเปล่านะครับ ตัวมีไซส์อยู่ โอ้ ตัวเล็กนิดเดียว เต็มสองอย่างเลย ปล่อยครับตัวนี้ โดนครับ นี่ครับกัดกบยางสมิหลาครับ ไปกันต่อครับ ลมก็พัด ฝนก็จะตก อุ้ย สายขาดทุกคน อ้าว โอ้ โอ้ คลิปขาดเลยครับ โอ้โคตรเสียดายเลย มีไซส์อยู่ครับ โอ้ครับ พัดลอยไปเลย ไซส์นี้เอาครับ เดี๋ยวพาไปให้แมว ครับ ตัวสีแดงครับตัวนี้ ไปกันต่อครับ อุ้ย ลืมครับ <laughs> ส่งสาย เล่นกบไม้ส่งสาย เฮ้ย เอาใหม่ครับเอาใหม่ ลืมตัวครับ รถกันส่งสายพร้อม ตลกจริง ไปครับ มันไม่ค่อยโดนนะครับ ไม่โดนนะ กัดดีนะครับแต่ไม่โดน โดนครับ ครั้งนี้โดน ใสสวยครับตัวนี้ วันนี้ไม่โดนขิง นี่ครับ กัดกบกระโดดครับ นึกว่าจะไม่กัดเลยครับ ใสสวยครับ ไปครับ ตูมจะจัดให้ดูหน่อย ตัวเล็กเกิน ได้อยู่ ยอดครับกัดดีมากครับ กบยางอะไรวะ M-Frog กระโดด M-Frog ครับ จาก อะไรนะออสไหมไม่รู้ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นะออสคนค้นทีมอะไรทักอย่างเนี่ยครับถ้าจำไม่ผิด ไปกันต่อครับ กระโดดเนียนๆครับ อย่าง M-Frog อะไรวะกบไม้ M-Frog กบกระโดด M-Frog หรือว่าอะไรครับ ผมก็พูดไม่ถูก กระโดดเนียนๆ แต่กัดดีมากครับ แต่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่กบไม้ ส่วนมากจะเล่นแต่กบยาง ตูมใหญ่ๆทักตูม อุ้ยหลุด ไม่โดนไม่โดน ต่อครับ ตัวนี้โดนแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ สายใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับ โอ้โห ใหญ่เลย เต็มปากเต็มคำไปเลยครับ โอ้โห กระโดด M-Frog จากนาออสคนค้นทีมครับ ไปกันต่อครับหาดใหญ่ได้แบบนี้ไหมครับหาดใหญ่เทพขิง <laughs> ไปกันต่อครับ สวยครับ ไซส์สวยครับ ตัวนี้ไหมไม่รู้ที่กัดของผมขาดไป M-Frog ทำงานอีกแล้ว สุดยอดจริงๆ M-Frog M-Frog ไซส์สวยๆทั้งนั้น หาดใหญ่มีแบบนี้ไหมครับ ตัวนี้ไหมวะ ไม่มี นึกว่าตัวนี้กัด ให้เหยื่อขาดไปครับ สุดยอดครับ M-Frog กัดไซส์ทั้งนั้นเลยครับ หาดใหญ่ต้องมาแล้วหาดใหญ่ นี่สุดยอดไหมครับ ไม่กัน เปลี่ยนช่องครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้มือครับ ไปร่องอื่นกันต่อโอเคครับ นี่ครับก็วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนกลับก่อนเที่ยงแล้วครับ นี่ครับผลงานของ M-Frog ของน้าออสครับ เนี่ยครับ วันนี้ก็ ปลาที่ได้ นี่ครับ ทั้งหมดเลยครับ ใช้เหยื่อกบยางสมิหลา แล้วก็กบยางกบกระโดดM-Frog วันนี้ สุดยอดครับ ขอดูของ นาๆหน่อยครับ ว่า จะหมานแบบนี้ไหมครับ หรือว่าหมานกว่าผมอีก ว่ายังไง แล้วก็ฝากถึงเทพขิง ที่อยู่หาดใหญ่ครับ จะได้แบบนี้ไหม หมานแบบนี้ไหม หยอกหยอกหยอก <laughs> ไปครับ ผมกลับก่อนครับ เที่ยงเลยครับ ก็ขอ <laughs> อะไรวะ เอาครับ <coughs> เดี๋ยว กลับก่อนครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้หน่อยครับ ไปครับขอบคุณครับ